สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเบาะนะครับ เป็นเบาะครึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะครึ่งตัวจะใส่เพื่อกันเปื้อนนะครับ กันเปื้อนหรือกันเหงื่อเวลาเหงื่อข้างหลังออกนะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ สามารถกันน้ำได้ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการหุ้มเบาะทั้งตัว ก็สามารถเอาเบาะตัวนี้ไปติดตั้งได้ครับ มันสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ การติดตั้งก็ง่ายครับ แค่สวมเข้าไปแล้วก็ด้านล่างมันจะเป็นตัวเป็นกิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ อายุการใช้งานนานครับเบาะตัวนี้ ราคาคู่ละ850บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ